ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะพี่น้องคะ วันนี้กะ Madam Doi ก็อยู่ในป่าใน คือเก่าค่ะ ประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงแลงค่ะ ประมาณสี่โมงแลง Madam Doi อยู่ผู้เดียวนะคะพี่น้องอ่าวังเวงวังเวง มื้อนี้แฟนกับลูกสาวบ่ได้มาค่ะ ช่วงเย็น Madam Doi ก็มารับจ้างผู้เดียวนะคะ มารับจ้างแฟนเจ้าของนี่แหละพี่น้องค่ะ กะ เนี่ยค่ะ Madam Doi มา ถ่ายคลิปเป็นหมู่เป็นยุบเป็นหมู่กันค่ะพี่น้องค่ะ เหนื่อยนะคะก็เลย โอ้ยดูดู ดูไม่ได้เลย เหนื่อยค่ะ พี่น้องค่ะก็เลยพักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เลยถ่ายวิดีโอถ่ายคลิป มาฝากพี่ฝากน้องค่ะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้ Madam Doi ก็อยู่ ในป่า อ่าทางสวีเดนนะคะ มาตัดไม้มาตัดไม้ไอ คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ Madam Doi ลงคลิปหลายคลิปแล้วนะคะ พี่น้องที่มาตัดไม้ ให้ มาตัดไม้นะคะ มาถางป่านะคะ พี่น้องป่าแบบใดวะติ อ่าไปยัง Madam Doi คือมาถางไม้ถางอันตัดไม้ตัดไม้คือว่าตัดไม้อีหยังวะติ Madam Doi มาตัดไม้เนี่ยค่ะ อยู่นี่หนามากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะดูค่ะ ไม้ซ้ำนี้นะคะซ้ำแขน Madam Doi เนี่ยค่ะไม้น้อยๆเสียค่ะ ตัดออกนะคะ พี่น้องล้มทิ้งนะคะ พี่น้องคะตรงนี้ Madam Doi ยังไม่ได้ล้มทิ้งนะคะไม่ได้ตัดนะคะสิเป็นป่าแบบนี้นะคะ พี่น้องก็สิเป็นไม้ที่แบบว่า ยังไม่ได้ล้มทิ้งนะคะ เบิ่งค่ะ ตัวตัวนี้เพิ่นก็สิ บ่อ่า เริ่มหนาขึ้นนะคะ พี่น้องคะมันหลายนะคะ พี่น้องเพิ่นก็สิตัดทิ้งเพราะว่าไม้ชนิดนี้ก็เอาไปเฮ็ดฟืนได้ค่ะ พี่น้อง แต่ว่าส่ำนี้เพิ่นบ่เฮ็ดนะคะเพิ่นก็ตัดทิ้งซื่อต้องใหญ่ส่ำแขนส่ำขาต้องใหญ่กว่านี้นะคะเพิ่นไปเฮ็ดฟืนนะคะ พี่น้อง แล้วก็เนี่ยค่ะมาฟังฟังนี่ก็คือ อ้ำดอยถางป่าแล้วแล้วนะคะ ฟังนี่ก็คือตัดตัดทิ้งแล้วนะพี่น้องคะ เนี่ยค่ะ เห็นแต่ต่อเห็นบ่พี่น้อง ก็คือบ้านเฮานะคะพี่น้องเกษตรบ้านเฮาอันถางหญ้าถางหยังออกกะ กะคือกันนะคะ พี่น้องกับป่าทางนี้นะคะ เพิ่นก็สิถางไม้น้อยออกนะคะ เพื่อที่จะให้ไม้ใหญ่เติบโตนะคะ เนี่ยค่ะไม้ไม้ใหญ่เพิ่นก็คือเป็นแบบนี้สินะพี่น้อง ทานนะคะ ไม้ใหญ่เพิ่นก็คือว่า เนี่ยค่ะต้นนี้สินะพี่น้องนี่ใหญ่คัก ไม้ใหญ่ เดี๋ยวมาดอยผ้ายางเบิ่งนะคะ ไม้เกษตรของทางสวีเดนนะคะ พี่น้องเพิ่นสิปลูกขายกันนะคะ ทางนี้ไอเห็นจั่งซี้อายุหลายนะคะ พี่น้องพร้อมสิตัดแล้วนะคะบ่ต่ำกว่าเก้าสิบปีนะคะไม่ ไม่ถึงสี่ แล้วไม้ชนิดนี้ถึงสิตัดตัดขายได้นะคะคันน้อยก็เป็นไปบ่ได้นะพี่น้องค่ะเพิ่นเพิ่นยังบ่ได้ อันนี้ อ่าตรงนี้นะคะ Madam Doi สิถางป่าให้แล้วกับแฟนนะคะแล้วก็ เพิ่นสิเอาฮอหว่านปุ๋ยลงนะคะ พี่น้อง แล้วก็อีกสิบปีมันสิใหญ่นะคะ มันสิใหญ่เพิ่นว่ามันสิไม้มันสิใหญ่กว่านี้มากเลยเพิ่นว่า แล้วก็เพิ่นถึงสิตัดตัดร้อยเปอร์เซ็นต์คือตัดออกเบิดเลยค่ะ พี่น้อง แล้วก็ เนี่ยค่ะ เป็นไม้เพิ่นขายไม้นะคะ เป็นไม้เนื้อดีมากๆเลยข้างในค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นสูงยาวมากๆ เพิ่นก็สิตัดนะคะ ป่าทางสวีเดนส่วนมากเพิ่นก็สิ เพิ่นสิมีแต่ป่าพี่น้องป่าสนป่าหยังแต่นี่ อ่าป่าสนเพิ่นเอิ้นกรอนเนาะ อันอันไม้ชนิดทานนะคะหัน Madam Doi บอกผิดนะคะพี่น้องค่ะก็เรียนรู้ไก่กาแฟนี่ค่ะ เนี่ยค่ะต้นซ้ำนี่กับไปเฮ็ดฟืนพี่น้อง สิล้มทิ้งนะคะ ล้มทิ้งนะพี่น้องจังสีนะคะใหญ่ก็ ใหญ่กำบ่หุ่มนะคะพี่น้องเห็นปะคะ อ่ะคือว่าต้องล้มทิ้งเพราะว่า เพิ่นติดกับอันนี้นะคะกับไม้ที่ต้นของเพิ่นมีราคากันนะคะพี่น้องเพิ่นติดกันนะคะ เห็นปะคะ นะคะเพิ่นอยู่ติดกันนะคะต้องทางออกนะคะพี่น้องประมาณสองเมตรคันคันเพิ่นสามารถอยู่ได้ตัวนี้ก็คือว่า อ่าลำไย แล้วก็อยู่ห่างประมาณสองเมตรนะคะคันอยู่ติดกันในสิประมาณเมตรหนึ่งเห็นว่าพี่น้องคะต้องตัดทิ้งนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ ไม่หนามากๆเลยค่ะพี่น้อง Madam Doi ตัดจักไว้จักมือกับขยับบ่ไปใส่เลย เพราะว่ามันหนามากๆค่ะพี่น้อง ดูค่ะ มาอยู่เป็นหมู่เป็นพวกกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตาม Madam Doi นะคะกะ เนี่ยค่ะชีวิต Madam Doi นะคะ ชีวิต แบบนี้ค่ะชีวิตบ้านๆที่ว่า การสู่ชีวิตใน ในต่างแดนนะคะพี่น้องค่ะบ่ได้ว่า มาสำบายถึงว่าแฟนสิมีเงินหรือว่าแฟนสิรวยกะ กะบ่ได้ว่า เฮาสิได้อยู่นั่งซื่อๆนะคะเป็นสามารถอยู่ได้แต่ว่า เพิ่นก็สิบ่ได้ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดงานนี่ค่ะเพิ่นก็ให้พิเศษเฮาเนาะพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปรับจ้างเป็นรายเดือนของ ของบริษัทหรือว่าทางใดนะคะก็คือว่ารับจ้างแฟนนะคะ เนี่ยค่ะก็ตัดชั่วโมงหนึ่งก็ ตกชั่วโมงหนึ่งก็ร้อยหนึ่งนะคะเอ้ยร้อยโคนนะคะแฟนให้อันที่จริงมันก็ต้องได้มากกว่านี้แต่ว่าเฮาเฮ็ดในครอบครัวเฮาก็ยวนๆกันไปค่าอยู่ค่ากินหรือว่า ค่าหลายๆอย่างนะคะเฮาสิมาคิดว่า อัน สิเอาแต่เจ้าของมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องค่ะกะมันดอยก็เป็นหยังค่ะกะ อุปกรณ์เพิ่นน้ำมันเพิ่นเฮาออกแค่แรงนะคะชั่วโมงละ ร้อยโคนนะคะก็ประมาณ คันตกเป็นเงินบาทเท่ากับประมาณชั่วโมงละสามร้อยแปดสิบบาทนะคะตอนนี้มันตกอยู่ประมาณสามบาทแปดสิบนะคะสามร้อยแปดสิบก็ อันดอยก็สิตายอยู่ประมาณ อันตอนเช้าก็สองชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะกับน้องก็ยาคนละสองชั่วโมงนะคะ อันตอนบ่ายคันเฮามีเวลาหรือว่าเพิ่นบ่ล่าสัตว์ช่วงนี้นะคะ Madam Doi ก็ตัดอีกประมาณสองหรือสามชั่วโมงมื้อนึงก็ประมาณห้าชั่วโมงค่ะ กะมื้อนึงห้าอืมประมาณนี้ค่ะ ประมาณสี่ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงนี่ค่ะ กะ กะบ่ได้ตัดแล้วนะพี่น้องค่ะเพราะว่า แบตเตอรี่มันเบิดนะคะ เห็นบ่คะ Madam Doi เครื่องตัดเฮาก็คือจังเครื่องตัดหญ้าเนี่ยพี่น้องค่ะ เห็นบ่คะ เนี่ยค่ะ แล้วก็สิมีแบตเตอรี่นะคะพี่น้อง โอ้ย Madam Doi โทษทีค่ะ บ่ต้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิคล้ายๆกับเครื่องตัดหญ้านะคะพี่น้องคะ คมมากๆเลย จุดๆๆๆไม้ใหญ่เพิ่นก็ตัดได้นะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ไม้ต้นนี้สวยมากๆค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เพิ่นสิได้ราคาของเพิ่นหลายเติบอยู่ตรงนี้ คันเพิ่นตัดนะคะ ต้นหนึ่ง คันเพิ่นตีเป็นต้นหนึ่งนะคะพี่น้อง เห็นป่าอยู่นี่บ่ค่ะ เห็นป่าแบบเป็นรู้สึกว่าสิหลายร้อยหลายไร่อยู่ค่ะพี่น้องหม้องที่ว่า Madam Doi ตัดอยู่นี่บ่ต่ำกว่าเป็นร้อยไร่นะคะ อันต้นหนึ่งนะคะ ราคาถามแฟนว่าเธอตัดต้นหนึ่งนี่ เธอสิได้ราคาอยู่ส่ำใดนะคะ ตกราคาต้นละเกือบสองพันค่ะพี่น้องค่ะ สองพันบาทบ้านเฮาเด้ บ่แม่นสองพันเพิ่นเด้ จักอันเพิ่นว่าสองพัน Madam Doi ก็บ่รู้ว่าสองพันใดนะคะ ประมาณสองพัน พันสองพันนี่แหละเพิ่นว่านะคะ เบิ่งค่ะ ชีวิตบ้านเพิ่นนี่ เออ ก็คือเป็น เป็นเฮ็ดไร่เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อยู่ข้างล่างเพิ่นก็สิมี <laughs> บลูเบอร์หรือว่าผลไม้ป่านะคะ ที่ว่า Madam Doi มาเก็บนะคะพี่น้องก็สิมีอันบลูเบอร์รี่ป่าแล้วก็ลิงอ่อนนะคะ อยู่ในป่าอยู่ในป่าสนแบบนี้พี่น้องที่ อ่า Madam Doi มาเก็บนะคะ กะกะกะมีผสมปนเปทุก อันบ้านเพิ่นก็สิ เป็นเงินทุกสิ่งทุกอย่างค่ะแต่แต่ว่าเพิ่นบ่เก็บนะคะบลูเบอร์รี่กับอันลิงอ่อนนะคะเพิ่นเพิ่นบ่ได้เก็บขายนะคะต่างประเทศมีแต่คนไทยเนี่ยค่ะพี่น้องมีเมียคนไทยนะส่วนมากส่วนมากเมียคนไทยที่ว่ามาอยู่มาอยู่มาเฮ็ดอ่ากับสามีต่างประเทศนะคะ ถึงมาได้มาเก็บ นะคะมันก็เป็นการสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งของ ของคนที่ว่าเราบ่ได้มีงานประจำนะคะคนที่มีงานประจำเพิ่นก็ได้เดือนละเจ็ดแปดหมื่นแล้วนะพี่น้องค่ะเพิ่นก็บ่จำเป็นจะต้องมาเดินเข้าป่านะคะพี่น้อง ก็เป็นเงินทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะก็สู้ๆกันไปนะคะ สู้ๆชีวิตนะคะพี่น้อง อันเฮาเกิดมาจนเฮาก็มาเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องค่ะ <laughs> เฮาเกิดมาจนนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Madam Doi นะคะชีวิต Madam Doi บ่ได้เอาขากล้องมาให้เบิ่งนะมา มานำพี่น้องบ่ได้ตั้งขากล้องไว้เบิ่งให้เบิ่งอันว่า Madam Doi ตัดไม้แบบใดก็ทุกคนก็อาจสิเข้าใจนะคะพี่น้อง ว่าการตัดไม้ ล้มทิ้งนะคะล้มไม้น้อยทิ้งนะคะ ล้มไม้ส่ำนี้ทิ้ง ไม้น้อยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะหนามากๆเลยคือว่าช่วงนี้ Madam Doi ตัดออกแล้ว มันก็สิโล่งนะคะ พี่น้องก็คือการถางป่าบ้านเฮานี่แหละค่ะ ขานถางป่าให้มันแปลนเออ อ่าเนี่ยค่ะทางนี้ก็บ่ทันได้ตัดมันก็สิรก มันก็สิไม้น้อยแซมหลายนะคะแล้วเพิ่นก็สิบ่เจริญเติบโตไม้ที่มีราคาก็สิบ่บ่บ่ใหญ่จักเทื่อนะคะคันเราตัดออกปุ๊บนี่ อันไม้นี่ก็เพิ่นก็สิบ่มีหยังที่ว่ามาหล่อเลี้ยงนะคะก็สิบ่มีคนมาแย่งอาหารฉันกินแล้วล่ะ เพิ่นก็สิใหญ่ไวนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Madam Doi เพื่อเป็นกำลังใจให้ Madam Doi ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ